สวัสดีครับ สวัสดีพบกันวันที่สอง ของ หลักสูตรคอร์ส การอบรม วิธีพัฒนาความสุข ให้ปลอดภัยอย่างมั่นคง มีทั้งปลอดภัยและมั่นคงด้วยนะครับ และอะไรที่เราจะต้องเรียนตัวไหนก็คือตัวนี้ ห้ากุญแจความสุข หรือเรียกอีกชื่อว่าห้ากุญแจมหัศจรรย์ ห้ากุญแจความสุขห้ากุญแจมหัศจรรย์ คราวที่แล้วเราก็ได้รู้แล้วว่าเราจะไปพัฒนา จะพัฒนาตัวเนี้ย จะพัฒนาได้ยังไง ก็ต้องพัฒนาด้วยว่าวิธีทำตัวเราจะเกี่ยวข้องกับเรื่องวิธี วิธีทำ ทำทำอาหารไม่เป็นก็ต้องรู้จักวิธี เวลาเรียน หนังสือก็ต้องใช้ความจำ แต่เวลาลงมือทำปฏิบัติจริงๆ แต่นี่เป็นเกี่ยวกับการปฏิบัติด้วยตัวคุณเองคือ yourself ตัวของคุณเอง ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยให้ safety และก็ ให้มั่นคง สืบไป ตรงนี้จะสำคัญ นั้นความสุขก็จะมีความสุขลักษณะ the way you want คือเส้นทางที่คุณต้องการ ก็เป็นความสุขแบบพึงพอใจ satisfaction แล้วก็สงบ จากนั้นก็นิพพานนั่นคือ นิพพาน ส่วนห้ากุญแจมหัศจรรย์เนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง กุญแจดอกที่หนึ่ง คือ กุญแจความรัก และความสำนึกคุณ กุญแจดอกที่สอง กุญแจความดีความกล้า กุญแจดอกที่สาม กุญแจเปิดใจเรียนรู้และยอมรับความจริง กุญแจดอกที่สี่กุญแจความสงบ กุญแจดอกที่ห้ากุญแจ ความต้องการและลงมือทำ แต่ละดอกแต่ละดอกมีความสำคัญ ที่ผมได้รวบรวม นำมาให้คุณปฏิบัติ จิตใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ก็คือจะต้องไปเรียนรู้เรื่องห้ากุญแจ มหัศจรรย์นี่แหละ ที่จะต้องใส่ใจลงไปในจิตใจของท่าน จิตใจของท่านก็จะเปรียบเหมือนกับพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์อย่างดี คือต้องปรับวิธีคิดวิธีพูดวิธีทำก่อน จากนั้นเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าเราจะปลูกต้นอะไรลงไป ดีนะในจิตใจของเรา มันถึงจะ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ถึงจะเป็นการที่ว่า อัปเกรด หรือพัฒนานั่นเอง สำหรับวันนี้ ก็บอกแล้ว ว่า การจะพัฒนาให้ตัวเองปลอดภัยมั่นคงนั้น คราวที่แล้วได้บอกแล้วว่าชีวิตของเรานั้นมันสั้น ไม่ได้ยืนยาวหรอก ดังนั้นความสำเร็จที่เราจะต้องทำก็คือต้องทำความสุข ความสุขเนี่ยให้เกิดขึ้นในใจของเราให้ได้ให้ได้จริงๆซะก่อน ซึ่งความสุขมันก็เกิดจากภายในของเรา เมื่อทำภายใน ดีเยี่ยม มันก็จะปลอดภัยและมั่นคง เพราะงั้นตรงตรงนี้ที่เรามาศึกษาในรายละเอียดกันต่อไป สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ก่อนไปทบทวน ห้ากุญแจมหัศจรรย์ซะก่อน หนึ่ง กุญแจความรักความสำนึกคุณ สอง กุญแจความดีความกล้า สาม กุญแจเปิดใจเรียนรู้และยอมรับความจริง สี่ กุญแจความสงบ ห้า กุญแจความต้องการและลงมือทำ ขอทุกท่าน มีความปลอดภัย อย่างมั่นคงกันได้ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กระผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ